สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ร้านทำเล็บตัดหนังลูกส้มเคหะบางพลีสมุทรปราการ วันนี้จะมาตัดเล็บขบ อันนี้จะเป็นเล็บเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดกันเลยนะ นี่ลูกค้าจะตัด ตัดมาเหลือไว้แบบตรงโคนโคนมุมๆอ่ะ มันจะมีตอ อันนี้เราจะใช้กรรไกรปากยาวตัด ไปที่โคนเพื่อเพื่อจะงัดโคนมันออกเพื่อนๆ เพราะนี่มันเหลือแต่โคนแล้ว หนังค่อนข้างเหนียวแล้วก็แข็งนิดนึงเพื่อนๆ อืม ออกมาแล้ว อันนี้คือมันเป็นส่วนเล็บที่ลูกค้าตัดคาไว้เราออกไม่ได้เพื่อนๆ พอเรางัดขึ้นแล้วเราก็จะดึงใช้ดึงดึงออก อันนี้คือส่วนของเล็บ มันยังมีหนังนิดนึงเพื่อนๆ อยู่ อันนี้เราจะงัดหนังออก นิดเดียวไม่เยอะหรอกเพื่อนๆ แต่ว่ามันมีอยู่ ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมขาวๆอ่ะ อืม หมดแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ตัดเล็บขบเพื่อนๆ ถ้าใครตัดไปแล้วอยากให้กินยาแก้อักเสบเพื่อนๆ เราไม่รู้หรอกว่าแผลข้างในจะหายช้าหายเร็วเนาะ ใครที่ตัดไปแล้วอ่ะ ก็แนะนำให้ให้กินยาแก้อักเสบ กันไว้ไม่ให้มันอักเสบ ไม่ให้แผลมันมันบวม บางทีตัดออกแล้วแต่ว่าแผลมันยังสดอยู่เนาะ มันอาจจะอักเสบขึ้นมาได้ อันนี้ก็คือแนะนำเนาะเพื่อนๆ มันจะได้แผลมันจะ